สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมสวยคือเก่านะครับผมเฮาก็สิมาพ้อกันอีกคลิปหนึงนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆวันที่สิบห้าแล้วเนาะมื้อนี้เนาะวันที่สิบห้านะครับมื้อนี้รู้สึกว่าฟ้าครึ้มนะครับผมฟ้าครึ้ม ฟ้าบ่เปิดนะครับแดดไม่มีฟ้าครึ้มคล้ายๆฝนสิตกนะครับผมในช่วงกลางคืนก็มีฝนตกรินตลอดทั้งคืนนะครับเนาะแต่ว่าก็รินหน่อยนะครับรินปล่อยๆบ่รินแห้งเนาะนะครับผมนั่นสำหรับดินฟ้าอากาศนะครับผมในมือสองมือสามมือมาเนี่ยฝนตกตลอดเลยนะครับทุกมือเลยเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเฮาสิมาพ้อกันเนาะกะเฮาสิมาเบิ่งเลขในชุดนี้ก็คือเลขหลักสิบบนนะครับเพื่อนๆหลักสิบบนในสูตรนี้ได้เลขเพียงงวดละสองตัวเท่านั้นเนาะ ในหลักสิบบนนะครับผมหลักสิบบนตัวนี้ได้เลขสองตัวนะครับเพื่อนๆในสูตรนี้เดินดีนะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพื่อนๆเดินมาแต่ปีใหม่นะครับตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลก็มากไว้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นี่ตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเราเอามา ประมวลผลเรียบร้อยแล้วในงวดนี้ได้ศูนย์กับสองนะครับผมมันได้เลขสองตัวเท่านั้นนะครับเนาะ เราเลขออกไปที่สามศูนย์แปดเลขศูนย์นะครับเพื่อนเลขศูนย์ตัวนี้เข้าไปที่หลักสิบนะครับเพื่อนๆมัน เลขศูนย์ตัวนี้เข้าไปที่หลักสิบ หลักสิบบนนะครับ นี่นะครับงวดเลขสองตัวงวดนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะครับ เลขเก้า เข้าไปที่ หลักสิบบนงวดนี้ได้ศูนย์กับสองนะครับ เลขศูนย์ นะครับเข้าไปที่หลักสิบนะครับเพื่อนๆงวดนี้ได้สี่กับหกนะครับเลขหกนะครับ ไปที่หลักสิบนะครับ แล้วก็งวดต่อมางวด งวดต่อมานี่ได้เก้ากับหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับ เข้าไปที่หลักสิบออกหกหนึ่งแปดนะครับงวดต่อมาก็ได้หนึ่งกับสามนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้ก็มาอีกนะครับเข้าไปที่หลักสิบออกเก้าหนึ่งเก้านะครับแล้วก็ งวดต่อมานะครับได้สองกับสี่นะครับได้สองกับสี่เลขสี่นะครับ เข้าไปที่หลักสิบนะครับออกหกสี่สองนี่เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเนาะก็ได้ไปที่เก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่งเลขหนึ่ง นะครับเข้าไปที่ หลักสิบนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับแล้วก็งวดต่อมานี่ได้เจ็ดกับเก้าเนาะ เจ็ดกับเก้าเลขเก้าตัวนี้ก็ เข้าไปที่ หลักสิบนะครับออกหนึ่งเก้าหกเนาะแล้วกางวดต่อมานี่นะครับเนาะก็ได้ไปที่ศูนย์กับสองนะครับ เลขศูนย์ตัวนี้ก็เข้าไปที่หลักสิบนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่หลักสิบ นะครับออกแปดศูนย์เจ็ดเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับล่าสุดนี่ละ ได้เก้ากับหนึ่งนะครับผมเลขออกไปที่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขหนึ่งตัวนี้ เข้าไปที่หลัก สิบบนสี่หนึ่งเจ็ดเนาะนะครับเพื่อนๆมาแบบนี้เลยนะครับผมเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่นะครับสำหรับงวดนี้เนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮาสีมา เบิ่งในสูตรนี้ในใน งวดนี้มันสิได้เป็นตัวไหนเนาะนี่นะครับตำแหน่งเฮาก็มาให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่นะครับมันจะได้เป็นตัวได้หลักสิบนะครับเพื่อนๆหลักสิบบนนะครับในงวดนี้เนาะ เฮาสีมาลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับ ตำแหน่งที่เฮามากันไว้เฮากะเอามาเลยนะครับผมหลักหมื่นหลักร้อยเนี่ยเอามาเลยแปดกับสี่เนาะแปดกับสี่ แปด บวก สี่ นะครับบวกสอง บวกแปด แปดเป็นหกบวกหก ตัวนี้ก็สอง นะครับตัวนี้ศูนย์บวกกันสามเทียก็ได้ศูนย์นะครับ ตัวนี้หลักหน่วยครั้งที่สี่เนี่ยสอง สองเทียก็เป็นสี่ นะครับ แล้วก็บวกเก้าคงที่ บวกกันเลยบานหรือ นี่นะครับเนาะบวกกันเลย บวกกันก็สิได้ แปดบวกสี่นี่เป็นสอง แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้านะครับเพื่อนๆได้ห้านะครับ ได้ห้าพอนะ ไป นะครับไปอีกสองบานนี่ ห้าไปอีกสองเป็นเจ็ด นั่น ก็เป็นสั้นบานได้ห้ากับเจ็ดนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้ห้ากับเจ็ดบานที่เนี่ย ถ้าเฮามาเทียบใส่กับหลักสิบเฮาเด้นะครับ หลักสิบของเฮาสายโหดจะบ่รู้ลักเทียใดนะครับ สายโหดของเราในหลักสิบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลักสิบสายโหดของเฮาก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือหลักสิบนะครับตัวนี้ที่เฮาจับคู่จับเด่นให้เพื่อนๆเนาะ สายโหดนี่ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม หก แปด สายแข็งได้หนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้า นะครับผม อันนี้หากับเจ็ดบ่มีจักโต <laughs> นะครับเพื่อนๆนี่บ่มีจักโตเลยบานเที่ยงใดบาน นะครับเพื่อนๆนี่นะครับได้เด่นไปที่หนึ่ง หก แปด นะครับหลักสิบห้องหนึ่ง หก แปดหลักได้เด่นเนาะมันส้นสองสูตรนี่สองสูตรนี่เดินมานี่สามสิบเอ็ดงวดนี่บ่ทันหลุดจักเทียงวดอันตัวนี้เดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับมาฮอดงวดนี้ได้หากับเจ็ด นะครับได้หากับเจ็ดแล้วบานที่นี่มันจะบ่คือกันบานนี่บ่คือกันกับเลขสูตรหลักของเฮาเนาะแต่อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็ดี เลขตัวนี้เลขของเฮาตัวนี้นะครับเพื่อนๆเลขของเฮาตัวนี้ เฮากะจับเด่นไปนะครับเฮาจับเด่นไปเพียงตัวเดียวก็คือ เลขหนึ่งนะครับเพื่อนๆเลขหนึ่งเนาะนี่ก็คือตัวนี้นะครับ เด่นไปที่หนึ่งกับแปดบานที่เอาศูนย์ หนึ่ง สอง สี่มาใส่นี่เนาะ เอาศูนย์หนึ่งสองสี่มาใส่มันได้เลขหนึ่งเพียงตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับหลักสิบเลขหนึ่งนะครับ ถ้าหลักสิบเลขหนึ่งนะครับเพื่อนๆเลขหลักสิบไปที่เลขหนึ่งเนาะ บานที่นี่ห้ากับเจ็ดอยู่มาไหนบานนี่ห้ากับเจ็ดมามาจากไหนบานเพื่อนๆ ห้ากับเจ็ดนะครับบานที่นี่ห้ากับเจ็ด อืมห้ากับเจ็ดมานี่นะครับห้ากับเจ็ดมาตัวนี้ ในสูตรนี้นะครับเดินบ่หลุดได้เพียนะครับตั้งแต่ปีใหม่มา แล้วบานนี่ทำให้ชนเลขเด่นนะครับเด่นวิ่งบนตัวเดียวเนาะวิ่งบนตัวเดียวมันมีมันมีวิ่งบนตัวเดียวอยู่เลยนะครับเนาะ วิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะ วิ่งบนตัวเดียว นะครับ วิ่งบนตัวเดียวนี่มันสิได้ไปที่เลขตัวนี้นะครับนี่บนตัวเดียวเนาะนี่บนตัวเดียวนี่เข้าสามหลักเลยร้อยสิบหน่วยตัวเดียวตัวนี้เข้าสามหลักร้อยสิบหน่วยเนาะเดินมาแบบบ้านรถเทียดิ นะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่อยู่นะครับตัวนี้เนาะนี่เดินมาแบบนี้ นะครับเพื่อนๆเดินมาแบบนี้เลยนะครับถ้างวดนี้นะครับผมงวดนี้เนาะนี่นะครับเดินมาแบบนี้บ้านรถเทียนะครับ แล้ววันที่นี่งวดนี้ได้เลขหานะครับผมงวดนี้ได้เลขหาถ้าได้เลขหาตัวนี้มันมาชนตัวนี้นะครับมาชนหลักสิบตัวนี้เนาะได้เลขหามาชนเลขหานะครับเดี๋ยวเขาสีวงไว้นะครับมันชนนะครับนี่ตัวนี้เนาะเลขหาตัวนี้วิ่งบนตัวเดียวนี่มาชนหลักสิบคือเลขหาตัวนี้นะครับ บานที่นี่ ถ้า เอามาเทียบใส่กับ เด่นบนวิ่งบนตัวเดียวนี่นะครับเนาะ มันมีทรงวิ่งบนสองตัวเด้ นะครับวิ่งบนตัวเดียวตัวนี้ชนตัวนี้แล้ววิ่งบนอีกตัวเดียวตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะนี่ นี่นะครับผมเดินมาตั้งแต่เดือนมีนานี่ตัวเดียวปึ๊บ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 มานี่นะครับเนาะเดินมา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 แบบนี้มาหอนวันนี้เลขเจ็ดของที่หลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดเขาหลักหน่วยสองงวดเลยนะครับผมแล้วการงวดนี้ได้เลขแปดไป เลขงวดนี้ได้เลขแปดถ้าเอาเลขแปดมาเทียบใส่ตัวนี้มันบ่มีเลขแปดนะครับมันบ่มีเลขแปด เลขแปดมันมีมันไปอยู่หลักหน่วยบาทเลขแปดนะครับเลขแปดตัวนี้นะครับเลขแปดตัวเดียวนี้ไปชนหลักหน่วยนะครับไปชนหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยของเฮานี่มันได้ตัวนี้นะครับ หลักหน่วยของเราได้ไปที่เจ็ดกับแปดสองตัวนี้แล้วเลขตัวนี้นะครับมาชนหลักหน่วยตัวนี้คือเลขแปดเฮาเลยให้เด่นไปที่เลขแปดนะครับ เด่นไปที่เลขแปด เลขเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับเลขแปดนะตัวนี้มันเป็นเลขเด่นดิ แต่ว่าในสูตรนี้มันบ่เคยเข้าหลักร้อยนะครับ สูตรนี้บ่เคยเข้าหลักร้อยเคยเข้าแต่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมันเลยเกี่ยวกับแปดก็เลยให้เด่นไปที่เลขแปดนะครับเด่นไปที่เลขแปด นะครับเด่นไปที่เลขแปดนะครับเพื่อนๆเด่นไปที่เลขแปดเพราะว่าตัวนี้ชนนะครับชนสุดหลักหน่วยคือเลขแปด นะครับเลขตัวนี้ชนเลขห้าก็คือหลักสิบนะครับหลักสิบตัวนี้ชนนะครับ ในเด่นตัวเดียวสองสูตรนี่เนาะนี่ สูตรนี้ชนเลขห้าหลักสิบ สูตรนี้นะครับผมชนเลขแปดหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆแต่ว่าในสูตรสายโหดของเฮานั้นได้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ ได้ไปที่เลขหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับบานที่นี่ในตัวนี้นะครับ หลักสิบตัวนี้นะครับหลักสิบตัวนี้มันได้เลขหนึ่งนะครับเฮาให้ไปที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนี่นะครับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนี่นะครับสองคู่นี่ นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดนี้นี่นะครับผมเฮาให้เพื่อนๆโค้งสุดท้ายคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับผมหนึ่งเก้านะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับผมโตนี่นะครับผมมาเลขห้านะครับมาเลขห้ามาชนที่เลขห้านะครับผม เลขห้าเด้มาชนเลขห้าได้ป่ะนี่นะครับน้องเฮาสีให้ไปที่ ห้าแปดนะครับผม ห้าแปดนะครับ เฮาสีให้ห้าแปดเด้นะครับเพื่อนๆเนาะในโค้งสุดท้ายนี้จะให้ไปที่ห้าแปดเพราะว่าเลขสองสูตรนี่มันบ่ได้มันบ่ส้นหลักสูตรอ่าเลขอันสายโหดนะครับ มันบ่ส้นสายโหดในหลักสิบสายโหดมันบ่ทันหลุดจักเทียน่ะมันบ่ส้นนะครับมันได้หากับเจ็ดนี่มันบ่ส้นนะครับเพื่อนๆในตัวนี้เนาะมันบ่ส้นนะครับ มันชนไปชนในเลขเด่นนะครับเลขเด่นตัวเดียวนั่นนะครับวิ่งบนตัวเดียวมันไปชนเลขหาตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ปักหลักสิบนะครับปักหลักสิบคือเข้าหลักสิบตลอดนะครับเข้าหลักสิบตลอดนี่ยิงยาวมาเลยนะครับเข้าหลักสิบตลอด เข้าหลักสิบตลอดเพราะท่านได้เข้าหลักอื่นเลยนะครับห้ากับเจ็ดในงวดนี้เนาะได้ห้ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ชนเลข หลักหน่วยนะครับเพื่อนตัวนี้ชนหลักหน่วยเฮาก็สิให้ไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะห้าแปด นะครับผมหลักสิบชนห้า นะครับหลักหน่วยชนแปดนี่นะครับเพื่อนๆห้าแปด นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าห้าแปดนะครับเพื่อนๆถ้าห้าแปดตัวนี้ถ้าจับใส่เลข หลักร้อยนะครับผม เลขหลักร้อยมันก็สี่ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์เลขหลักร้อยแปด เก้าศูนย์นี่แปดเก้าศูนย์มันก็สิเป็นเก้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปด แปดห้าแปดนะครับ มันสิได้ไปที่แปดห้าแปดเด้นะครับเนาะแปด ห้า แปดนะครับผม เก้า ห้า แปด นะครับแล้วก็ศูนย์ ห้า แปดนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันได้เด่นไปที่เลข แปดนะครับสำหรับเลขหลักร้อยนะครับ นี่นะครับถ้าจับเลขตัวนี้มันจะได้เป็นห้าแปดแต่ว่าเลขเด่นของเฮาในตัวนี้นะครับเพื่อนๆในตัวนี้เฮากะสิให้เพื่อนๆนะครับผมเลข เลขชุด บนนะครับเลขชุดบนเนาะชุดบนนี่นะครับเฮาให้ไปที่สามคู่นี่นะครับเพื่อนๆในโค้งสุดท้ายนี่เพิ่มห้าแปดเข้าไปอีกเป็นสี่คู่นะครับเพื่อนๆ ห้าแปด เพราะว่าเลขห้าแปดนี่ชนนะครับชนนอกนะครับผมชนสูตรนอกนะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้ชนสูตรนอกบ่ได้ชนสูตรสายแข็งกับสายโหดของเฮานะครับเนาะสายแข็งกับสายโหดของเฮามันเดินมาดีแต่ว่ามันบ่มีเลขห้ากับเลขเจ็ดในเลขหลักสิบนะครับ ในเลขหลักสิบไม่มีนะครับเพื่อนๆไม่มีเลขห้ากับเลขเจ็ด แล้วบานที่นี่เลขสองสูตรนี่นะครับผมสูตรนี่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผมน้องใหม่มาเพิ่งจะเข้ามานี่นะครับเฮาต้องเบิ่งไปสักก่อนนะครับเฮาต้องเบิ่งงวดนี้สักก่อนนะครับยังไม่ได้ลงสนามจริงนะครับตัวนี้มันก็เพิ่งสีมานะครับเพื่อนๆเพิ่งสีมายังบ่ได้ใช้งานจริงนะครับเพิ่งเสียไม้เพื่อนๆเบิ่งในคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะในเลขสิบตัวนี้นะครับ ในหลักสิบตัวนี้เพิ่งจะมาให้ดูในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี้งวดนี้ได้หาครับเจ็ดเราต้องรอเบิ่งซะก่อนนะครับต้องรอดูงวดนี้ก่อนนะครับตัวที่เขาใช้งานจริงมาสามงวดแล้วก็คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้ตัวสายโหดกับสายแข็งนี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็ให้เพื่อนๆไปแบบนี้เลยนะครับนะครับผมเพื่อนเฮาสิเพิ่มตัวนี้เข้ามาเพียงคู่เดียวคือห้าแปดนะครับห้าแปดเพียงคู่เดียวนะครับ ห้าแปดเพียงคู่เดียวแล้วบานที่นี่ห้าแปดตัวนี้คันกระจับแล้วมันก็สิเป็นตัวนี้นะครับ แปดห้าแปด เก้าห้าแปด ศูนย์ห้าแปดนะครับ นี่นะครับมันสิมาเป็นแบบนี้นะครับเลขของเฮากะสิเพิ่มไปนะครับเพื่อนๆเพิ่มไปโอ้ยเนาะ อืมก็เป็นจังซี่ป่ะ ไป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 โอ้ยเนาะรถมาพาวงครับโอ้เดือดแบบกระดอกกระเดียเนาะนี่กระดาษคุณแมวนี่เนาะนะครับผมมันเหยียบมาย้ำอยู่นี่ละนะครับผมวนไปกวนมาอยู่นี่ละนะครับจังน้อยก็ถึกแสนี่ มีแสอยู่ดินะครับเนาะนี่นะครับได้เลขเป็นเป็นตัวนี้นะครับเลขตัวนี้จับชนในสูตรนอกนะครับสูตรนอกนะครับผมบ่แม่นสูตรสายโหดของเฮาเนาะสายโหดกับสายแข็งของเฮาได้เด่นไปที่เลขหนึ่งนะครับเพื่อนๆได้เด่นไปที่เลขหนึ่งเพราะว่าในสูตรนี้นะครับสูตรสายโหดกับสายแข็งนี่ในหลักสิบนี่มันชนกันไปที่สามตัวคือหนึ่ง หก แปด นะครับ นะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้มาแปลกนะครับผมมาห้ากับเจ็ดพะนะหลักสิบเพื่อนนะครับ มาห้ากับเจ็ดอยู่ในนี่นะครับผมเลขหกตัวเจ็ดตัวร่วมกันแล้วนี่ประมาณเศร้าตัวนี่บ่บ่มีเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับมีแต่เลขหกกับเลขแปดเนาะนี่ในสูตรนี่ นะครับเนาะมันก็เป็นสิวะนี่นะครับบ่ชนจักโตเลยนะครับเพื่อนๆห้ากับเจ็ดไม่มีในหลักสิบนะครับเนาะบ้านที่นี่ตัวนี้มันกระเด็นขึ้นกันมันก็เดินมาเป๊ะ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 คือกันงวดนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแต่ว่าเฮาเก่าสูตรเฮาที่เฮาเคยใช้งานมานะครับเนาะในสูตรนี้แล้วบานที่ในสูตรนี้กับเพิ่งสิเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับผมในคลิปนี้เท่านั้นนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะเป็นหลักสิบนะครับหลักสิบบนบานที่นี่เฮาก็เลยจับตัวนี้นะครับเด่นตัวนี้นะครับผมกับวิ่งบนตัวเดียวนะ วิ่งบนตัวเดียวนี่ก็เดินมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแต่ก่อนปีใหม่ แต่ว่าเลขตัวนี้เขาสามหลักนะครับเขาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่งวดล่าสุดนี่ก็เขาหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผมสามงวดสี่งวดติดมานี่เนาะนะครับแล้วก็งวดนี้ได้เลขหาเพียงตัวเดียวได้เลขหาเพียงตัวเดียวตัวนี้มันเป็นเลขวิ่งนะครับผมวิ่งไปได้บรรสุรักบานมาส้นตัวนี้บานมาส้นหลักสิบตัวนี้เลขหานะครับผมเนาะเออนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่ก็เลขแปดตัวนี้นะครับผมวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้นะครับเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บมา สูตรนี้บ่เข่าหลักใดเข่าหลักสิบกับหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับงวดนี้เลขแปดเลขแปดตัวนี้ส้นหลักหน่วยเฮานะครับเฮาเลยจับให้เพื่อนๆไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะ ห้าแปด นะครับเพื่อนๆจับให้เพื่อนๆไปที่ ตัวนี้เลยนะครับห้าแปดนะครับเลขมันก็สิเป็นสี่คู่นะครับผมเพื่อนๆเป็นสี่คู่ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นสี่คู่นะครับเนาะนี่นะครับเป็นสี่คู่ไปที่ตัวนี้เลย นะครับสี่คู่นี้เป็นห้าแปดนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าแปด สี่คู่นี้นะครับสำหรับเลขบนนะครับเพื่อนๆสองตัวบนไปที่สี่คู่นี้นะครับแล้วบานที่เลข สามตัวเฮาเก่า แปดเก้าศูนย์นี่มาใส่นะครับแปดเก้าศูนย์นี่มาใส่เนาะมันก็สิเป็นแปด ห้า แปด นะครับ เก้า ห้าแปด ศูนย์ห้าแปดนั่นเด้ เพิ่มขึ้นไปเจ้าคือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแท้ว่าซั่นเรียกเจ้าใกล้พ่อร้อยตัวแล้วว่าซั่นว่าเฮ้ยนะครับเพื่อนๆนี่แล้วนะครับผมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆปานนี้มันยังบ่ถืออยู่เนาะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนาะซื้อเลขตัวเดียวมันก็เสียวหลุดนะครับเพื่อนๆเฮาจะต้องเอาหลายๆโตมันจังค่อยเพื่อความชัวร์นะครับนี่นะครับผมก็จะเพิ่มเข้ามาเป็น ห้าแปดตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับนี่กับมืออื่นก็สิเป็นมือประกาศผลสลากรางวัลแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาจังค่อยมาคุยกันก่อนเลขออกในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆคลิปต่อไปเฮาจะมาคุยกันก่อนหวยออกเนาะนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นี่เอาตัวเด่นมาเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันเดินดีนะครับเพื่อนๆสูตรนี้มันเดินดีเนาะนี่นะครับเดินดีเป๊ะๆมากน่าสนใจมากนะครับบางคนว่าเลขเจ็ดยังอยู่เด้ออย่าเจ็ดเลขเจ็ดว่าซั่นเลขเจ็ดบ่หลักสิบกับหลักหน่วยว่าซั่น อันนี้ก็กระแสนี่ก็มาคือกันนะครับเลขเจ็ดนี่กระแสมาแห้งนะครับเจ็ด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 ว่าซั่นผู้ใดก็ว่าเจ็ดผู้ใดก็ว่าเจ็ดนะครับ เจ็ดมาคักๆก็สั่นว่างวดนี้บ่เจ็ดยังก็เจ็ดหนึ่งละว่าสั่นว่าบ่เจ็ดอันใดก็เจ็ดอันหนึ่งต้องมีเจ็ดหนึ่งต้องมีเจ็ดว่าสั่นเอาเจ็ดกับเจ็ดนะครับเพื่อนๆนี่มันส้นหาเด้นะครับ บ้านที่นี่ก็ให้หนึ่งเจ็ดตัวเก่านี่ละนี่คันว่าเลขเจ็ดยังอยู่มีหนึ่งเจ็ดเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่มันสิมาได้นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วอย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็ดีนะครับผมเฮาก็ให้เพื่อนๆนะครับเนาะ นี่ให้เพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆของแท้เฮานะครับเพื่อนๆของแท้นะครับผม เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นก็บอกวางสินะครับในเลขมีที่มานะครับตัวนี้เลขมีที่มาดินี่ตัวนี้เลขมีที่มานะครับเนาะเลขมีที่มานะครับเพื่อนๆถ้าสำหรับเลขมีที่มานี่เพิ่นบอกว่าจังซี่นะครับเพื่อนๆสำหรับ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าจังซี่จัดบนล่างเลยว่าซั่น จัดบนล่างเลยว่าซั่นว่า อย่าไปลำไรว่าซั่นจับบนล่าง คูณบนล่างไปเลยนะซั่นว่าโอ้เอาแบบนั้นนะครับเอาแบบนั้นเลยว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ เอาเฮาเสียวจังใดดีเราจะเอาอย่างไรดีนี่นะครับผมก็คือเลขตัวนี้นี่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆนี่ เลขมีที่มานะครับเป็นเลขบนนะครับสิบสามคูนี่นะครับพ่อวงหาแปดให้นะครับเพราะว่าโตนี่นะครับผมเพราะว่ามันมาชนตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้หาแปดตัวนี้เลขเด่นนะครับเด่นนี่นะครับเลขอยู่ในนี่รู้สึกว่าสิครบวงจรนะครับครบวงจรมาทั้งบนทั้งล่างอยู่ในนี่นะครับจัดชุดนี้บนล่างนะครับเลขมีที่มานะครับเพื่อนๆนี่นะครับเลขมีที่มาทำเงินมาหลายงวดแล้วนะครับเขาเจ้าได้เป็นล้านแล้วนะครับเพื่อนๆเฮาก็สิมาโอเอาคนิ่งหานะครับเพ้อเขากินจนว่าขี่ออกไปแห้งแล้วเจ้าของจังคอยสิมาเศร้าหานะครับเพื่อนๆนี่นะครับอุ้ยมาสั่งว่าสั่งเป็ดนะครับเนาะถ้าแม่นมันบ่ถือกติข้าเจ้าก็บ่เสียหายอีหยังนะครับเพราะเจ้ากินจนล่าแล้วนะครับเจ้าของขันบ่ถือกงวดเดียวทุกหยุดแปดปีรวดนะครับเพื่อนๆนี่เป็นสิเฮ้ย บ่ถือกเลขงวดเดียวทุกอยู่ สามเดือนยังพันฝืนอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะงวดเดียว โอ้ยเสียดายเงินแห้งนะครับเพื่อนเนาะ นี่นะครับข้าเจ้าที่ แม่นบ่ถือกจักสามงวดข้าเจ้าก็ซื้อๆอยู่นะครับเพื่อนๆ ข้าเจ้าถือกมาหลายงวดแล้วสี่งวดนะครับสี่งวดติด มีแต่งวดละแสนกูสองแสนสามแสนโอ้ยมันพะโล้พอง่ายแล้วนี่นะครับเพื่อนๆเขาเจ้าถือกหลายเขาเจ้าบ่ได้ซื้อเสียห้าบาทสิบบาทเขาเขาเจ้านำบ่เทละบักสายสี่สองแสนสามแสนมันถือมาสี่งวดติดมันจะไปไว้สายเงินนะครับผมเจ้ามือบ่ใหญ่บ้านเรานะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขากระจายนี่นะเขาจ่ายนะครับเลขตัวนี้เขาจ่ายนะครับสี่งวดแล้วนี่งวดที่หานะครับ ถ้าถืออีกงวดนี้เจ้ามือเนี่ยไม่มองอยู่นะครับเพื่อนๆนี่เขาเจ้ามีทุนแล้วเขาจะทุ่มตายไปเลยเจ้ามือนี่นะครับนี่ตัวนี้สิบสามคู่นี่นะครับงวดว่างหันนี่เพิ่งเลยนะครับผมงวดว่างหันเฮ้ย นี่นะครับผมนี่ หนึ่งเจ็ดมาสั่นมาเบื่อ ไม่อยากผากเลยนะครับหนึ่งเจ็ดอยู่ในนี่มันมีบาทหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่น นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาน่ะนี่ เฮ้ยเบิ่งมาได้นี่นะครับสิบเอ็ดคู่นี่เพิ่งเลยนะครับนี่บนนะครับนี่ล่างบ่เขานะเขาตะบนเขาเจ้ากัน เฮ้ยบ่มีหม่องสิบ่มีหม่องอยู่กันละนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงซ้ำนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับนี่นะครับผมเฮาเอาเลขตัวนี้มาเพิ่มนะครับเป็นห้าแปดนะครับห้าแปดสำหรับเลขบนของเฮานี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมถ้าเป็นชุดเต็มนะครับถ้าเป็นชุดเต็มก็คือนี่นะครับเก้าคู่นี่นะครับผมเก้าคู่นี่นะครับผมแต่ก็อย่าลืมตัวนี้นะครับผมแต่ทางที่ดีนะครับผมตัวนี้มันครบวงจรแล้วจัดตัวนี้บนล่างจบเลยนะครับเด่นไปที่ห้าเจ็ด ห้าแปด สองเก้า สามเก้า แปดเก้าจบเลยนี่ครับสองแปด สามแปด เจ็ดแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด แปดเก้า สองแปด สามแปด สองเก้า สามเก้านี่คือตัวเด่นนะครับนี่คือตัวเด่นนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอสไว้เพียงสำนีเด้อนะครับผมทุกคนอยู่ดีไม่แห้งนะครับผมส่งมารับด้วยไปน้ำกันนะครับผมเอาคลิปหน้าเฮาจังพอกันไหมนะครับเพื่อนๆเฮากะสิมาวิเคราะห์อีกคือเก่าว่าเฮาซื้อตัวใดเนี่ยแอดซื้อตัวใดจัดตัวใดเนี่ยจัดตัวละจักแสนจักล้านปาดเปอร์เซ็นต์บาทซื้อบ่หลายดอกตัวละห้าบาทสิบบาทนี่ลานะครับเพื่อนๆพ่อได้ฟังเด้นะครับผมมันก็บ่ถือมาหลายงวดนะครับงวดบางหันก็เพิ่งสิฟื้นขึ้นมานิดนึงนะครับนิดเดียวนะซ้ำหัวหินนี่แหละนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงสำนี้เด้อนะครับผมเอาคลิปหน้าจังว่ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ